ผมจะมารีวิวเยลลี่ลูกตานะครับ ถ้าได้ยินเสียงทีวี ก็ผมจะย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะ มาไว้ตรงนี้นั่นแหละ อยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายกลับบ้านทุยไม่ใช่ วันนี้ผมนั้นจะมารีวิวเยลลี่ลูกตากันนะครับ ว่าหลอกหรือโกหก เอ้ยไม่ใช่ดิหลอกหรือไม่หลอกนะครับ ผมเคยทำเป็นซีเรียลไว้แล้วนะมันหลอกเรา แล้วมันหลอก มา วันนี้เรามาดูเยลลี่ลูกตากันครับ เดี๋ยวนะรู้สึกแปลกๆ อือหือ อือหือ หลอกครับ แต่ดูรสชาติ ก่อน รสชาติก็อร่อยนะครับ ดูได้นะ แต่มันเบาหวานหน่อยๆ นี่ สองคำหมด อยู่เอานี่ไปทิ้งก่อน เนี่ย ขยะ โอเค ผมก็กลับมาแล้ว ก็ถือว่ามันหลอกนะครับ มันหลอกว่ามันจะมีลูกกระตาแถมมา ความจริงมีอีกอันนึงนะ แต่ว่าผมขอไม่กินแล้วกันนะ ผมขอไม่แกะ เอาไปกินทีหลัง เนาะ ซึ่งมันก็หลอกนั่นแหละครับ หลอก ไม่ใช่ความจริงหรอก ทุกอันก็ไม่ใช่ความจริงอยู่แล้ว ยกเว้นซีเรียล เอ้ย ยกเว้นรสชาติเนาะ พูดถึงซีเรียลอีกทำไม ยกเว้นรสชาติเนาะ มันอร่อยมากๆ แต่อาจจะเป็นเบาหวานได้อย่ากินเลยนะครับ ทั้งที่ดีอย่ากิน โอเคนะครับ จบ เดี๋ยวให้คนตัดต่อมาตัดต่อให้นะครับ บาย